สวัสดีค่ะวันนี้น้องหญิงนอนที่นายใหญ่อพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่ตำบลปุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้มีคอนเสิร์ตค่ะหมอรำน้องดีมันจะมาทำคอนเทนต์นะคะ ที่ร้านลอตเตอรี่นะคะ ใกล้ๆที่พักนี่แหละค่ะ อยู่เส้นสายเลี่ยงเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ น้องหญิงก็เลยมาพักที่นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 400 บาทนะคะ รายวันรายเดือนเขาก็มีนะคะ ส่วนรายวันก็มีไม่กี่ห้องค่ะ สามารถมาพักได้เลย สามารถติดต่อได้ที่นี่นะคะ จะบอกว่าที่นี่อยู่ใกล้ถนนใหญ่ก็จริงนะแต่เงียบสงบนะคะ แต่วันนี้อาจจะคลึกครื้นหน่อยได้ยินเสียงหมอลำค่ะ น้องหญิงชอบมาก น้องหญิงก็ตั้งใจมานอนที่นี่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจะไปดูหมอลำแล้วก็สามารถกลับมาได้แบบไม่ต้องขับรถไกลค่ะ เดินไปก็ถึงค่ะ ไม่ไกลเลย ราคา 400 บาทค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะว่า ห้องเป็นยังไงบ้างค่ะ ไม่มีอาหารเช้านะคะ เป็นแค่ที่นอนที่พักอาศัยเฉยๆค่ะ น้องหญิงก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูค่ะ จะเป็นตึกสีส้มนะคะ ก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะคะ ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปดูในห้องกันน้องหญิงพักอยู่ห้องที่2นะคะ ไปดูกันเลย กุญแจก็เป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ เหมือนโรงแรมเลยค่ะ จะบอกห้องก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ มีเตียง6ฟุตนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะรับแขก มีโต๊ะบาร์ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็นด้วยนะคะ มีน้ำให้2ขวดค่ะ น้องหญิงก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ กระดาษทิชชู่เขาก็มีให้ด้วยนะ แล้วก็ที่เป็นบานประตูที่เป็นสีน้ำตาลก็จะเป็นระเบียงค่ะ สามารถออกไปตากเสื้อผ้าหรือซักผ้าตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ประตูสีน้ำตาลนะคะ วิวดีค่ะ ห้องไม่อับนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนห้องน้ำของเขาก็ถือว่าโอเคนะคะ ยังสะอาดสะอ้านดีค่ะ 400 บาทคือคุ้มนะคะ คุ้มมากเลย คนไหนไม่อยากเข้าไปนอนในเมืองก็ที่นี่น้องหญิงแนะนำค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากพักที่อพาร์ตเมนต์ใหญ่อพาร์ตเมนต์ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ โทรมาจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นรายเดือนนะคะ รายวันไม่เยอะค่ะ อาจจะห้องเต็มเร็วนะคะ เจอกันค่ะ น้องหญิงไปแล้วสวยมาก ไปแล้วค่ะ